วันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีกลิ่นวาเลนไทน์สักนิดหนึ่งสิครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเหรอ
แปลกนะแปลกนะผมตั้งข้อสังเกตนะ
ทำไมอ่ะ
ระยะนี้คนในแวดวงบันเทิง
ค่ะ
คนในแวดวงบันเทิง
อืม
เขาหยิบฉวยกระแสเลือกตั้งมาเป็นมาเป็น story ในการผลิตแคมเปญเพื่อโปรโมท อะไรของตัวเองเช่น
รายการบ้างช่องบ้างอืม
โปรโมทรายการทีวีของตัวเองโปรโมทหนังของตัวเองดังนี้เป็นต้นนะครับ
อินกับสถานการณ์เลือกตั้งไงเขาทำโปสเตอร์หาเสียงเลือกตั้งนี่ก็ทำบ้างเลยโปสเตอร์แล้วก็คิดคำน่ารักน่ารักเก๋ๆอืม
ขณะเดียวกันคนในแวดวงการเมืองก็หยิบฉวยเอา story ของคนในแวดวงบันเทิงมาเป็นประเด็นในการสร้างแคมเปญเช่นกัน
กลับกันนะ
วันนี้วันวาเลนไทน์
ค่ะ
หนุ่มๆประชาธิปัตย์
อืม
เขางัดแคมเปญ
ค่ะ
ที่มีชื่อว่าอะไรนะครับ
กอดฟรี free hug ค่ะ
อืม
วันนี้กอดได้ฟรีเลยหนุ่มๆหน้าตาดีพรรคประชาธิปัตย์ <laughs> เขาเปิดให้กอดฟรีค่ะ เฉพาะวันนี้นะ
อยากจะใช้คำว่ากล้าจริงๆนะหนุ่มๆประชาธิปัตย์
อืม
เปิดแคมเปญกอดฟรีเนื่องในวันวาเลนไทน์
ค่ะ
เขาทำเป็นเพจเชิญชวนเลยนะ
ใช่แล้ว
ไปดูหนุ่มไอติมก่อนไหม
นี่หนุ่มหล่อแห่งพรรคประชาธิปัตย์นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี เขาก็เยอะ
ไอติมทำทำทำเพจโดยมีข้อความว่า Free Hugs กอดฟรี Start ศูนย์พฤกษชาติคลองจันทร์ เจ็ดนาฬิกา อัปเดตสถานที่ผ่าน ไลน์ แอด ตลอดวันเบอร์แปด
ค่ะ
แฮชแท็กคนน่ารักต้องให้กอดใส่ใจตลอดต้องเบอร์แปดแน่
นี่เป็นไงสอดคล้องแล้วก็มีรูปนะคะแล้วก็มีรูปของน้องไอติมนั่นแหละแล้วก็มีทำมือเป็น mini heart ส่งหัวใจเล็กๆให้ทุกคน
ๆครั้งแรกก็ไม่เข้าใจนะ
อืม
free hugs กอดฟรี มันอะไรอย่างไร
อืม
ขณะเดียวกันก็มีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของประชาธิปัตย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
หมอเอก
หมอเอกเนี่ยแหละค่ะ
หมอเอก
ก็เข้าแคมเปญกับเขาด้วย
หมอเอกเบอร์สิบห้าเขตอะไรนะ
ค่ะ เบอร์สิบห้านะคะอยู่แถวแถว เนี่ยนะแถวแถวเนี้ย
เด็กผมต้องตำหนิหมอเอกนะทำเพจเนี่ย
ไม่บอกเขต
บอกเบอร์แต่ไม่บอกเขต
บางซื่อบางซื่อ
เอาบางซื่อเหรอ
ใช่บางซื่อ
ไม่ไม่แต่ว่าในเพจเขาไม่ได้บอกเขตไง
ใช่ค่ะ
เอาละครับเช่นเดียวกันในวันวาเลนไทน์หมอเอกก็ทำเพจเหมือนกัน
อืม
ข้อความในเพจก็คือ พัก ใจไว้ที่หมอแล้วรอเธอมาฮัก
ใจ นี่
สวัสดีวันแห่งความรักถ้าอยากจะฮักมาเจอกัน เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาหมอเอกคณวัฒน์เบอร์สิบห้าแน่ๆ
แล้วก็รูปเหมือนกันนะคะเป็นรูป mini heart ส่งหัวใจเล็กๆให้ทุกคนค่ะ
กรณีของหมอเอกยังทำอีกหนึ่งเพจนะ
ใช่ค่ะ
แฮชแท็กถึงฟ้าจะรักพ่อแน่ๆ
แน่ เร็วเร็วเหลือเกินเนี่ย
แต่หมอก็ห่วงใยฟ้านะเบอร์สิบห้า หมอเอกคณวัฒน์ดันไม่บอกเขตอีกแล้ว ไม่บอกเขตจริงๆนะ
อืม อืม อยู่ข้างล่างค่ะ
ข้างล่าง
อืม
ไม่ work แล้ว
มันไม่ค่อยเห็น
คำถามก็คือคำถามก็คือคำถามก็คือแคมเปญ
มันต้องตัวโต
free hugs แคมเปญกอดฟรีเนี่ย
ๆค่ะ
นัดแนะให้แฟนคลับไปเจอกันที่นั่นที่นี่แปลว่าอะไรสาระคือ
ให้กอด นัดไปเจอกันให้กอด เข้าใจว่าเขาไปเดินหาเสียงไปเดินรณรงค์ แล้วเขาก็เลยมีแคมเปญอันนี้ก็เลยทำสีสันให้อินกับวาเลนไทน์ เพราะนั้นวันนี้ไปหาเสียง เจอทั้งหมอเอกเจอทั้งน้องไอติมที่ไหนนะคะ วันนี้เลยเข้าไปกอดได้เลย ทั้งชายทั้งหญิง เพราะว่าเขาให้กอดฟรีได้ค่ะวันนี้ค่ะ แต่เขาก็นัดจุดนิดนึงไงว่าเจ็ดโมงเช้าไปที่ไหนห้าโมงเย็นจะไปที่ไหนได้ เป็นจุดหลักๆให้ผู้คนไปเจอเจอกันได้ แต่เข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเสียง อืม ก็เลยมีแคมเปญกอดฟรีอยากไปกอดไหมล่ะ แต่คุณแอนไม่ค่อยอยากกอดหรอกหนุ่มๆ
ต่อให้เป็นสาวๆผมก็ไม่กล้าหรอก
<laughs> อืม
แต่ต้องบอกว่ามันเป็นแคมเปญหาเสียงมันเป็นกิมมิคทางการตลาดการเมืองที่มันท้าพิสูจน์และมันท้าทายสังคมไทยมากนะ
ใช่เรื่องการกอดกอดฟรี
ไอ้ที่จริง Free Hugs เนี่ยมันเป็นแคมเปญรณรงค์ในต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสังคมฝรั่งไม่เป็นไร
ใช่เขาทักทายกันกอด
ถ้าเป็นสังคมฝรั่งไม่เป็นไรไอ้เรื่องทักทายด้วยกันกอดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
อืม ใช่แล้วแก้มชนแก้มอะไรเงี้ยเป็นปกติเพราะนั่นคือธรรมเนียมฝรั่ง
ก็เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเหมือนเรายกมือไหว้
ธรรมเนียมเขา ใช่
แล้วกล่าวคำว่าสวัสดี
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเนื่องในวันวาเลนไทน์หนุ่มๆประชาธิปัตย์ประกาศเลยวันนี้ให้กอดฟรี
โอ้
โอ้โห
สาวๆคงตึมอ่ะ
มันท้าพิสูจน์จริงๆนะ
เดี๋ยวต้องมีนักข่าวไปรอเก็บภาพ
มันท้าทายสังคมไทยจริงๆนะ คุณพูดหัวเราะหัวใคร่แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความเครียดอยู่ในแคมเปญนี้อยู่
<laughs> อืม
หมายถึงเครียดต่อต่อมต่อมคิดของสังคมต่อมคิดของสังคมไทยกับแคมเปญนี้จะคิดอย่างไร
อาจจะมีคนเห็นต่างได้
อ่ะจบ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 
อ่ะ เข้าสถานการณ์
มันก็สถานการณ์อยู่แล้วล่ะ
อืม
ก็ในเมื่อคนการเมืองเขาจะให้กอดฟรีมีใครจะไปกอดนักการเมืองฟรีมันก็เป็นการเมืองอยู่แล้วแคมเปญทางการเมืองแบบนี้ผมบอกว่ามันท้าพิสูจน์มันท้าทายสังคมไทย
ค่ะ ดูซิวันนี้จะมีปฏิกิริยาหรือมี react อะไร
ผมว่ามีคนวิจารณ์เยอะคอยดูสิ
เดี๋ยวรอดูรอดู